สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วจ้า รอเบิ่งเห็ดเด้อค่ะ เห็ดบ่ค่อยมีก็มารอเบิ่งว่าสิได้บ่ นี่จ้ะ พ้อละค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ ไป เห็ดขาวดินอีกหนึ่งดอกค่ะ จ้ะ มาเบิ่ง มาลุยต่อเลย โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่สวยๆ ค่ะ เห็ดมันปูชมพู เห็ดมันปูส้มจ้ะ อันนี้เห็ดมันปูจ้า เอาไปยำเด้อจ้ะนี่ แซ่บคือกันค่ะ มีอีกบ่ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาจ้ะ นี่ อุ้ย ดอกงามแฮงค่ะ ดอกงาม เดี๋ยววันนี้เอาไปยำเด้อ ยำแซ่บเด้อจ้ะ เอาไปผัด ผัดใส่ไข่ก็แซ่บค่ะ จุ่มงามๆ เลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เก็บเห็ดมันปูค่ะ เอาเห็ดมันปูไปยำจ้า เห็ดเริ่มวาย บ่ค่อยมีเห็ดปานใดจ้ะ เอาได้บ่ เลือกเอาจ้ะ เลือกเอาตัวที่มันยังอ่อนๆ มาติล่ะ เอาแนวมาใส่ เก็บเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปูสีชมพูหรือว่าสีส้ม เอาไปยำจ้านี่ ดอกงามอยู่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขา มื้อนี้คือสิหมานแต่เห็ดมันปูเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ งามคือเก่าค่ะ งามคือเก่า เห็ดมันปูก็สวยเหมือนเดิมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ เห็ดบ่ค่อยมีก็เลาะเบิ่งคือเก่าค่ะ เห็ดแดงจ้ะ ดอกงามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูที่เก็บมื้อนี้จ้ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดว่ามาเลาะหาเห็ดปวกคือเพิ่นบ่เห็นค่ะ จ้า แล้วก็นี่ก็สิออกไปบ้านแล้วค่ะ สิกลับบ้านแล้ว จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมช่องสาวปุ้ยตะลุยป่าแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ